大家好สวัสดีนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างลูก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของอะไรกันบ้างเอ่ยจำกันได้ไหมคะ อ่า เราเรียนเรื่องขององค์ประกอบของฮั่นจื้อใช่ไหมคะอ่ะในส่วนของอักษรจีนหรือว่าฮั่นจื้อนี้เนาะเหล่าซือก็ได้อธิบายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่า ตัวอักษรจีนเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้างอ่า และก็ได้สรุปนะคะในส่วนของฮั่นจื้อแล้วก็พินอินนะคะ องค์ประกอบของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เหล่าซือก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะและสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะพานักเรียนมาทบทวนในคำศัพท์ประโยคเดิมนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอ่ะยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันและกันนะคะสำหรับคำนี้นะคะ你好แปลว่าสวัสดีใช่ไหมลูกอ่ะมาดูกันเลยนะคะ ทบทวนคำว่าหนีนะคะลูกหนีเขียนยังไงคะหนีที่แปลว่าคุณใช่ไหมลูกหนีเราเริ่มจากเขียนเส้นไหนกันก่อน ฝั่งซ้ายนะมือลูก ฝั่งซ้ายไปขวานะคะ เส้นฝั่งซ้ายมือไปขวามือนะคะ และการเขียนอักษรจีนนะคะ เทคนิคการเขียนอักษรจีนมีอยู่ สี่ห้า ข้อด้วยกันนะคะ เหล่าซือยังไม่เจาะลึกให้นักเรียนนะคะ แต่สำหรับวันนี้เหล่าซือจะพานักเรียนมาดูกันก่อนนะคะ ว่าคำว่าหนีเนี่ย มันมีเส้นอะไรนะคะ อ่า ฝั่งซ้ายมือที่เหล่าซือบอกนะลูก นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเริ่มจากซ้ายมือมาขวามือนะคะ ตัวฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่คำว่าหนีนะลูก เส้นนี้นะคะ เขาเรียกว่า 单人旁นะคะ 单人旁อันนี้เขาเรียกว่า เส้นข้างนะคะ เส้นนี้นะลูกมีเป็นเส้นที่ มีความหมายที่เกี่ยวกับคนนะคะ เส้นนี้ไม่ว่าจะเห็นเส้นนี้อยู่ในตัวอักษรจีนตัวไหนนะคะ ให้เราคาดเดาได้เลยว่า เส้นนี้ต้องเกี่ยวกับคนนะคะ พฤติกรรมของคนนะคะ และคำว่าหนีนะลูก มีเส้นของต้านเหรินผางนะลูก แล้วก็บวกด้วย ตัวอักษรที่ออกเสียงว่าเออนะคะเออตัวนี้มีความหมายว่าคุณนะคะลูก เมื่อสองเส้น เส้นตัวตานเหรินผางบวกกับตัวเออนี้นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่าหนีนะคะหนีที่แปลว่าอะไรคะ คุณใช่ไหมลูก อ่า และตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าหาวนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อก็สอนไปแล้วเนาะ อ่า การเขียนตัวหาวนี่ อ่า เราเขียนยังไง เขียนจากตัวซ้ายไปขวานะคะลูก อ่า เทคนิคการจำนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นอักษรคู่นะคะ หรือว่าเป็นอักษรตัวเดียวเป็นคำเดียวนะคะ ที่นักเรียนเห็นแยกๆคำนี้ ให้เราเริ่มเขียนจากตัวฝั่งซ้ายมือไปขวามือก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกันก่อนเลยแล้วกันคำว่าห่าวนะลูก เส้นห่าวเนี้ยมันมีเส้นอะไร อ่ะ ฝั่งซ้ายมือนั้นนะคะ เขาเรียกว่าฉือเตี้ยนหวางนะคะ เขาเรียกว่าตัวฉือเตี้ยนหวาง อันนี้เป็นตัวอักษรจีนเหมือนกันนะคะ อ่า เป็นอักษรข้างจีนนะคะฉือเตี้ยนหวางนะลูก และตัวอักษรฉือเตี้ยนหวางนี้นะลูก มันมีความหมายว่าผู้หญิงนะคะ เป็นเป็นอักษรที่แทนผู้หญิงนะ และตัวจื่อนะลูก ไอตัวฝั่งขวามือที่เป็นสีตัวสีแดงๆนะนะลูก อ่านออกเสียงว่าจื่อนะคะ มีความหมายว่าเด็กนะคะ และเมื่อสองคำมันมาบรรจบกันนะคะ จะออกเสียงว่าหาวนะคะหาวนะคะหาวที่แปลว่าดีนะคะหาวที่แปลว่าดีนะคะ เส้นอักษรจีนแต่ละเส้นนะลูกมันมีความหมายนะคะ ยังไงมันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่จำเป็นเนาะที่เราจะเรียนลึกซึ้งขนาดนั้น แต่เราซื้อก็อยากจะให้เรารู้ไว้นะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ โอเค ต่อมานะคะลูก เมื่อคำว่าหนีห่าวเมื่อก่อนหน้าเนาะหนีห่าวนะคะ เราซื้อก็จะพานักเรียนมาทบทวนในส่วนของพินอินอีกรอบหนึ่งนะคะคำว่าหนีดูตัวคำว่าหนีก่อนหนีมีตัวอะไรบ้างอ่ามีตัวเนอใช่ไหมคะ สะกดนะคะ มีเสียงสระเดี่ยวนะคะ คือสระอีใช่ไหม แล้วก็เสียงวรรณยุกต์หรือเชิงเตี้ยวเสียงที่สามนะคะลูก อ่ามาดูกันเลยนะคะคำว่าหนีเนออีหนีนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการสะกดคำได้ง่ายๆ เป็นการผันเสียงวรรณยุกต์คือเสียงที่สามไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาไล่เสียงนี่นี่หนีนะคะ ไม่ต้องแบบนี้เนาะ เราก็สามารถสะกดผันได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราแม่นในเชิงเตี้ยวแล้วนะคะ และอีกคำคำว่า ห่าวใช่ไหมคำว่าห่าวมีตัวอะไรบ้าง อ่ะ ดูตัวเฮอใช่ไหมคะ แล้วก็สระประสมนะคะลูกช่วงยื่นหมูใช่ไหมสระผสมนะคะ ก็คือสระอาวนะคะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์หรือเชิงเตี้ยวเสียงที่สามนะคะ อ่ะลองสะกดผันเสียงดูซิ เฮอเอาหาว เฮอเอาหาวนะคะ你好นะคะเนอีหนีเฮอเอาหาว你好เก่งมาก你好แปลว่าสวัสดีนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะลูกเหล่าซือก็จะพานักเรียน มาลองฝึกทักษะการฟังกันนะคะเป็นการฟังภาษาจีน โดยการฟังจาก 故事นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียน学故事นะคะเป็นการฟังนิทานจีนกันนะลูกสำหรับวันนี้จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้นไปกันเลย
Baby bus.
真假琪琪。
嘟嘟嘟嘟嘟，哦，哦，他的样子好熟悉，在哪里见过呢？嗯，哎呦，原来他长得像我。什么味道？好香啊！啊！嗯，有人。哦，不行，要带琪琪一起吃的。哇，好多吃的。嗯，我已经好久没吃东西了。
琪琪可能还在睡觉呢。
嗯，睡觉？难道就是刚才那个？对了，嘿嘿嘿，嗯，哼哼，呵呵，我来假扮他。
嗯嗯。
เราซื้อขออนุญาตขัดจังหวะความสุขนักเรียนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
你愿意与我穿越百年吗？
เพราะว่าเรา
你愿意与我穿越百年吗？
มีอะไรให้นักเรียนทำมากกว่านี้นะคะในคลิปถัดไปเราซื้อจะมาสอนนะคะในส่วนของ故事ของเรานี้นะคะใครที่ชื่นชอบนะคะไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะและสำหรับ เนื้อหาที่เราซื้ออยากจะให้นักเรียนลองทำนะคะเป็นการทดสอบนักเรียนดูซิว่า สองคลิปที่ผ่านมาเราซื้ออัดให้นะคะเราซื้ออัดให้สองคลิปแล้วนะในส่วนของ องค์ประกอบนะคะลูกองค์ประกอบของฮั่นจื้อนะคะแล้วก็พินอินนะลูกมันมีอะไรบ้างอ่ะดูในส่วนของข้อแรกกันก่อนนะคะองค์ประกอบฮั่นจื้อ อ่ะมีอะไรบ้างจำได้หรือเปล่า เอ๊ะก่อนหน้าเนี่ยใช่องค์ประกอบของฮั่นจื้อไหมนะแล้วไอ้ฮั่นจื้อเนี่ยมันต้องเริ่มเรียนจากอะไรนะ มันมีแค่หนึ่งเดียวแค่นั้นแหละ องค์ประกอบของฮั่นจื้อเราซื้อใบให้แต่ในส่วนองค์ประกอบของพินอินนะคะมันมีอะไรบ้างนะ มีอยู่ประมาณ สาม สี่ ตัวอย่างเลยนะ มี สามสี่ องค์ประกอบอ่ะเราซื้อใบให้มีอะไรบ้าง องค์ประกอบพินอินต้องมีอะไรนะ พินอินหรือเปล่านะ หรือพยัญชนะไทยฮะแบบทดสอบก่อนหน้านี้นะลูก เราซื้อใบให้เลยแล้วกันนะคะ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบของภาษาจีนเรานะคะ และในแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะคะลูก เราซื้อให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะลูกในหนังสือนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะคะลูก ใครมีหนังสือเปิดเลยละกันนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่มีหนังสือ เตรียมสมุดให้เรียบร้อย ดินสอให้เพียบพร้อมนะคะ อ่ะ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันกับเหล่าซื้อได้เลยละกันนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะลูก เป็นการจับคู่นะคะ เป็นการจับคู่ภาพเหมือนคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ แต่ว่านี่มันมีแค่สองคำ มีคำว่า谢谢นะคะ กับ不客气นะคะ เราซื้อแปลให้แล้ว ให้นักเรียนลองเดาซิว่ารูปภาพไหนจะพูดประโยคไหน แล้วนักเรียนก็โยงไปเนาะ โอเคและสำหรับวันนี้นะลูกก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะ ยังไงก่อนจากกันก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองใน Google Classroom ด้วยนะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ บางคนก็ส่งงานเหล่าซื้อก็จริง แต่ว่าลืมเขียนชื่อซะงั้น อ่า ได้อย่างนั้นเราจะเสียพลาดโอกาสคะแนนตรงนี้ไปนะและสำหรับใครนะลูกที่ยังไม่ส่งงานค้างเหล่าซือนะ ยังไงก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ และนี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อเหล่าซือนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แอดมาคุยกับเหล่าซือได้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาอะไรในส่วนของภาษาจีนนะคะ รายวิชานี้นะคะ เหล่าซือยินดีให้คำปรึกษาชี้แนะนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ละกันเนาะในสัปดาห์หน้านะคะ ในคลิปถัดไป ใครที่อยากจะดูนิทานต่อนะคะ ก็ให้เตรียมพร้อมละกันนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า